สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะใน Craft and Play วันนี้ก็จะพาทุกคนประดิษฐ์ของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ นั่นก็คือถ้วยพลาสติกและฝาขวดน้ำ จะมีลักษณะและวิธีการทำเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ เตรียมถ้วยพลาสติกที่ทำความสะอาดไว้เรียบร้อย ถ้าหากไม่มีสามารถใช้เป็นกล่องรองเท้าหรือกล่องทิชชู่แทนได้นะคะ และในส่วนของฝาขวดน้ำจะใช้ขนาดและสีที่แตกต่างกัน ขั้นตอนแรก กรีดฝาถ้วยพลาสติกเป็นช่องสี่เหลี่ยม ตามขนาดฝาขวดน้ำที่ได้เลือกไว้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นติดกระดาษสีรองพื้นเพื่อความสวยงาม ติดกระดาษและกรีดติดเก็บให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวถ้วยพลาสติกก็ตกแต่งให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ระหว่างที่รอกาวแห้งนะคะ เราก็จะมาตกแต่งฝาขวดน้ำ โดยทากาวและติดกระดาษสีลงบนฝา วันนี้ก็จะใช้เป็นสีสีได้แก่ สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน และสีขาว ตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็จะมาในธีมของทะเลนั่นเอง วิธีการเล่นนะคะ ให้เด็กสังเกตสีบนฝาขวดน้ำ จากนั้นหยอดฝาลงในช่องตามสีให้ถูกต้อง เด็กจะได้เรียนรู้เรื่องสีและขนาดของวัตถุ นอกจากนั้นยังส่งเสริมการใช้กล้ามเนื้อมือและตาให้ประสานสัมพันธ์กัน จากการใช้ตาดูสิ่งของและใช้มือหยิบจับ อย่าลืมนำไปทำตามกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ Craft and Play ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมค่ะ